อยากเห็นหน้าเอลิน เอลินเด็กก่อน
เห็นไหม
เอลินไหน พี่จะพิมพ์เอิญก็เอิญจะอะไรก็ว่าไป
น้องเอดินว่ะ
พี่บังคะฝากบอกรักพี่เอลินหน่อย พี่ไม่มีหนูอยู่ในนั้นเลยนะน่ะ
ใครคะใครคะเนี่ยคะ
นามแฝงเหมือนแฟรงก์เฟิร์ต อ๋อ
เกินเลย โอ้ยแต่
ทำไงก่อน เปิด
ใช่
เปิดเลยปะล่ะ
<laughs> โอ้ยก็มาดี
แล้วก็ยก
ใช่ยกออก
นั่นออกยกอ่ะ ไม่ใช่ละผิด
อะไรอ่ะทำอะไรนะ
งุย
แล้วก็นอนนี่ใส่อย่างนี้
อ้าวเรายกออกทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวอันนี้เราใส่น้ำ
เพราะว่าเราต้องเปิดอันนี้ เอาเหรอ
อืม
น้องเจอกระชอกมันไอ้ฮูปทำเมื่อกี้ปะเนี่ย ไม่ไหวนะ
อ่า <laughs>
เฮ้ยมันเยอะไปปะวะ
ไม่ถูกละเนี่ยจะล้นๆหน่อย
น้ำเหรอ โอเค ขอบคุณ สมองอะคะ อย่างงี้ดิ โอ้มีนเราช้า เงียบเลยนะ
แต่มันจะค่อยๆเพื่อนต้องรอเวลา
งั้นพี่เอิร์นต้องใส่เข้าไปแล้วปิดฝาเลย
อืม
โอ้หนักมาก เฮ้ยเฮ้ย ก็แบบว่า เดี๋ยวนะ
นี่ไงใช่ไหม มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคนออกมาแล้ว เฮ้ย ใช่เหรอ คนมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
เฮ้ย ดูคนดูดิ
แรงจริงว่าแต่ของหนูมันไม่แรงไงพี่เอิญหนูก็เลยงงว่าทำไมของหนูไม่มีควันออกมา
ของเองเลือดมันไม่ร้อนเดี๋ยวนะ รอทั้งหมด สิบห้า นาที ตอนนี้เป็นเวลาสี่สิบสอง แล้วก็ออก ส่วนตอนนี้ของน้องๆนะคะ ปรับกล้องไงอะเปลี่ยนออนนี่นี่ ดูสิ น่ากินเชียว